ยังอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ในการหนุนในเรื่องของ Soft power ค่ะด้านอาหารเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกและเป็นการกระตุ้นให้เศรษฐกิจดีขึ้นอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือเมนูที่ Soft power ก็คือโล่งโต้งนะคะหนึ่งในเมนูเด็ดของร้านยกเข่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
เป็นเส้นหมี่น้ำใสเครื่องแน่นใส่กระดูกหมู หนังหมูต้มหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่เลือดหมู หมูสับทอดกรอบ
ครับ
กระดูกหมู เต้าหู้ทอด จุดเด่นพิเศษของโล่งโต้งก็คือน้ำซุปหวาน
อืม
น้ำต้มกระดูกหมูเข้มข้น
ครับ
โล่งโต้งแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวอื่นตรงน้ำซอสน้ำซอส
น้ำซอสปรุงรสอาครับ
น้ำซอสปรุงรสนะคะซึ่งเป็นสูตรเด็ดดั้งเดิมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูของหวานที่ใครๆก็นิยมรับประทานอย่างข้าวเหนียวมะม่วงอ่า
ครับ
ที่อร่อยมาอย่างยาวนานกว่า สี่สิบ ปี เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า ก็แวะเวียนกันมาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
จะแนะนำมาที่นี่ที่แรกครับผม อ่าครับผักบุ้งไต่ลาวอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะกินลองทุกเมนูอร่อยทุกเมนูครับ
ครับครับถ้าว่าได้มาสุราษฎร์ก็จะมาครับ
แล้วเคยกินแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อร่อยครับอร่อยเป็นเอกลักษณ์รสชาติเป็นเอกลักษณ์ครับ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ที่อื่นจะไม่ค่อยมีจะหากินยากครับ นานมากครับต้องมีเวลาจริงๆนะถ้ารีบๆก็ไม่ได้กิน <laughs> ต้องมีเวลา แล้วก็ คนเยอะอย่างนี้ทุกวัน
ลงตรงเมนูเด็ดของสุราษฎร์ธานีก็ไปชิมกันได้นะครับ
ค่ะ
และต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นปีแห่งอาหารไทย ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมยกระดับการใช้ Soft power ห้า เอฟ นะครับ ก็คืออาหาร food ภาพยนตร์ฟิล์มนะครับ การออกแบบแฟชั่น ศิลปะการป้องกันตัว fighting และการเทศกาลต่างๆ ก็คือ festival นะครับ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศด้วย Soft power ด้านอาหารนะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเที่ยวประเทศไทย เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นครับ